มาแทงไปก่อนเอ้ยหลบได้ดอกแรกกลางสองดาบมาเอ้ยเองก็เก่งเกินสองดาบอีกทีเออหูหลบทุกดอกหลบทุกดอกจริงๆมาต้องได้ฟันแล้วล่ะโอ้โหกูไม่เล่นแล้วมึงหลบอะไรกูขนาดนั้นวะเฮ้ยหลบอีกไหมโอ้โหมึงจะหลบเก่งอะไรขนาดนั้นอ่ะตบกูซะเฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม Roma X ของค่าย jili เกมประจำช่องของเราอีกแล้ววันนี้กับทุนหกร้อยบาทเมื่อวานเหลือห้าร้อยนิดๆก็เฮียก็เติมให้ครบหกร้อยแล้วกันนะทุกคนก็ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม มาด้วยแล้วกันก็สำหรับใครที่สนใจตอนนี้เฮียทำกลุ่มเทเลแกรมอยู่นะของของเครือเฮียหมีพาวาร์ปนี่แหละก็ใครอยากเข้าก็สามารถ add ไลน์ add มาแล้วก็บอกเฮียได้เลยเดี๋ยวเฮียดึงเข้ากลุ่มแล้วก็กลุ่มนี้มีไว้บอกว่าสล็อตเล่นกี่โมงเกมไหนแตกบ้างนะก็มาแชร์กันได้ในกลุ่มโอเคมาวันนี้หกร้อยบาทเรามาฟันเหมือนเดิมเรามาซื้อฟีเจอร์เหมือนเดิมดอกนี้ดอกแรกขอหนักๆไปเลยปะดอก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 สิบห้าบาทเลยไหมทุกคนไม่เอาดีกว่าเก้าบาทก่อนไป let's go มาดอกเก้าบาทเมื่อวานหลบกูทุกดอกวันนี้จะหลบหรือเปล่าไม่รู้ต้องดูกันปืบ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 ลุ้นพร้อมกันเมื่อวานเมื่อวานสายสายกลางวันนี้เราไล่เลยซ้ายกลางขวาอ่ะเราจะไล่ไปซ้ายกลางขวาทุกคนเออดอกแรกก็ฟันมาก่อนร้อยแปดสิบตบคืนมาหนึ่งทีเมื่อกี้ขวาไปตรงกลางแทงไปปาบสวยงามวู้ฮู้แล้วก็ไปขวาปาบอีกแปดสิบเก้าสิบสวยงามเรากลับมาซ้ายแทงอืมหลบได้ไปตรงกลางแทงเออสายไล่ไปเรื่อยๆขวาสองดาบเอ้ยหลบหนึ่งทีซ้ายเจอสิงโตซะงั้นกูอือหือแต่ดอกนี้กำไรมาแล้วทุกคนกำไรละปราบโอ้โหไล่มาเจอมันรู้ว่าเราจะไล่สเต็ปหรือเปล่าวะโดนมาเลยดอกนี้แต่ก็กำไรอยู่ทุกคนจัดมาดอกนี้ที่ห้าร้อยสี่บาทกันเลยทีเดียวเชียวกำไรมาหนึ่งร้อยสวยงาม <laughs> เจอมาดิเจอไล่ซ้ายขวาซ้ายกลางขวาเข้าไปงงกันเลยงงเป็นไก่ตาแตกงงกันเป็นไก่ตาแตกกันเลยทีเดียวเชียวสิงโตงงไปดิสิงโตงงไปดิซื้อไปสามร้อยนะ มา รอบนี้มันจะจับทางเราได้หรือเปล่าต้องดูกันซ้ายไปก่อนดอกแรก แทงหลบได้ซะงั้นเอาละ แทง จัดมาเก้าสิบก่อนหวดกูมาซะหวดเหี่ยวซะ ขวาไป แทงหลบได้ ซ้าย แทงหลบได้อีกแล้วมึงเก่งอีกแล้วมึงเก่งอีกแล้วโอ้โหโดนตบอืมมีแววขาดทุนสูง มีแววขาดทุนสูง ฟันสองดาบโอ้โหหลบได้ทุกดอก หลบได้ทุกดอกขอแทงหน่อยจ่ายมาเก้าสิบอย่าเพิ่งสวนเรียบร้อยขาดทุนดีครับ <laughs> ขาดทุน <laughs> ขาดทุนเป็นร้อยกว่าบาทไม่เป็นไรทุกคนยังได้อยู่ยังได้ดูยังได้อยู่ ถือว่าเรายังเรายังคงที่อยู่ที่ทุนเราอยู่ซื้อต่อ ซื้อต่อขอเพิ่มเบ็ดหน่อยแล้วกันมา อืมดอกนี้แหละถ้าได้ฟันสองทีแล้วรู้เรื่องเฮียบอกเลย ได้ฟันสองทีแล้วรู้เรื่อง ไม่แหกไม่แหกก็ได้กำไรละอะ ซ้ายไปก่อนดอกแรก แทงเออหือหลบ ตรงกลางโอ้โหไม่ดีแล้วดวงไม่ดีแล้วอย่างเงี้ยดวงไม่ดีแล้ว โอ้โหเจอสิงโตสองดอกฮะ เรียบร้อยลางไม่ดีอีกแล้ว ขอฟัน เออจะมาสามร้อยเออให้ได้คืนทุนก่อน ใจเย็นให้ได้ไปต่อหน่อย ขาดทุน ขาดทุนไปร้อยร้อยสิบบาท เออไม่เป็นไรเหลือสี่ร้อยเหลือสี่ร้อย เหลือสี่ร้อย กลับมาเบ็ดเก้าบาทก่อน เอ้ยข้างนอกไม่ไหลเลยเหรอวะ มันเริ่มจับทางเราได้แล้วทุกคน มันเจอเริ่มจับทางสเต็ปเราได้แล้วเราไล่มาซ้ายกลางขวาบ้างเอ้ยขวากลางซ้ายบ้าง ย้อนย้อนสอนย้อนสอนมันปะ โอ้โหย้อนสอนโดนเลยแล้วกันกูอ้าวย้อนสอนก็โดนก่อนเลยแล้วกันกลาง ฟันไปอืออย่าตบ โอ้โหมึงสวนกูทุกดอกเลยเพื่อน แทง อืออย่างงั้นอย่าเพิ่งสวนอ่า อ่าอ่าอ่าซ้ายก่อน อือ กลาง แทงเออ อย่างงั้นสวนซะ แต่ได้กำไรได้กำไรอยู่ได้กำไรอยู่ได้กำไรอยู่ทุกคนได้กำไรอยู่ จัดมาที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนี่เรายังได้กำไรอยู่อ่ะ เรายังได้กำไรอยู่อ่ะ <laughs> นี่แหละนี่แหละนี่แหละอะไรข้างนอกไปก่อนสวย อ่าเข้าโบนัสมา รอบนี้ไปซ้ายกลางขวาเราจะสลับกันเรื่อยๆเราจะสลับกันเรื่อยๆเขาเรียกว่าสลับฟันปลาหลอกให้ตายใจ ซ้ายดอกแรกสองดอกมาปาบสวยงามมาร้อยแปดสิบสวนเลยทีเดียวเชียว สวนทันควัน ตรงกลางอีกสองดาบได้ฟันไหมหลบไปได้ ขวาสิงโตตบไปหนึ่งดอกโบเออ ต้องได้แทงไม่ได้แทงก็ต้องได้สองดาบนะทุกคนถึงจะได้กำไรคืน ถึงจะได้ทุนคืนปึ๊บโอ้โหโดนสิงโตลาก่อนครับเพิ่ม ขาดทุนดิรออะไรอะ ขาดทุนดิครับรออะไรล่ะ จัดมาที่สองร้อยสี่สิบหกบาทขาดทุน มันเล่นเราขาดทุนแล้วว่ะ อืม ข้างนอกไม่หน่อยไหลหน่อยเหรอพ่อ ขวาบ้างมาขวาบ้างมาขวาสลับฟันปลาเขาเรียกว่าสลับฟันปลา ต้องได้ฟันสองดาบสักสองทีถึงจะถึงจะกำไร มาแทงไปก่อนเอ้ยหลบได้ดอกแรกกลางสองดาบมาเอ้ย เองก็เก่งเกินสองดาบอีกทีเออหูหลบทุกดอกหลบทุกดอกจริงๆ มาต้องได้ฟันแล้วล่ะโอ้โห กูไม่เล่นแล้วมึงหลบอะไรกูขนาดนั้นวะเฮ้ย หลบอีกไหมโอ้โห มึงจะหลบเก่งอะไรขนาดนั้นอ่ะตบกูซะอืม หลบเก่งเป็นที่หนึ่ง อย่าหลบเลยโอ้โห โอ้โหเองเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย หลบกูได้ทุกดอกกูฟันไม่เคยจะโดน อ่าแล้วก็ส่วนกูซะนั่นไงเออเหอะ หลบทุกดอกฟันสอง ได้สองดาบสามรอบหลบทุกดอก เก่งเกิน เก่งเกินไปเก่งเกินสิงโตแล้วมึงอะ เก่งเกินสิงโต ไหลข้างนอกมา เก่งเกินสิงโตเขาเรียกว่าเก่งเกินสิงโตอย่างเงี้ย เออ ขอหน่อยเพื่อนขอหน่อยเองจะหลบเก่งเกิน สองดาบเออโอ้โหเองดูดีพวกเองดูดีเกินไปหรือเปล่าว่าหลบได้อีกอ่า มันแปลกๆละมันเริ่มมีกลิ่นละ มันเริ่มมีกลิ่นละทุกคนอือหลบเก่งอะไรขนาดนั้น แทงไปเออทีนี้ให้แทงแล้วก็ตบไปนั่นไงส่วนกูทุกดอก หลบไหม โอ้โห สองดาบหลบตลอดสิงโตตบออกเกมเรียบร้อย เกิน เกินไปถ้าจะหลบอย่างนี้แล้วก็ โอ้โหกูรู้ยี่กูพอกำไรตั้งแต่แรกก็จบเลย โอ้โหเกินไปทุกคน หลบเก่งอะไรขนาดนั้นเบ็ดสามบาทปะ หลบเก่งเกิน หลบทุกดอกจริงๆนะ โอ้เหลือจะเชื่อจริงๆมันหลบเก่งอะไรขนาดนั้น แทงอ่าเบ็ดต่ำให้แทง เบ็ดต่ำเลยให้แทงแต่ส่วนทุกดอกนะครับ ตรงกลาง อ่าสองดาบวันนี้ว่าวตลอด สองดาบวันนี้ว่าวตลอดไม่ได้แทงนี่กูย้อนกลับด้วย เออหลบอีกแล้วเขาหลบเก่งไปไหนครับคุณผู้ชมเออสวนกูไหม สวนดีครับรออะไรล่ะทั้งสวนทั้งหลบมีที่ไหนสิงโตอย่างนี้เออเรียบร้อยไปตามระบบ เก่งเกินพอ พอละวันนี้ เกินเก่งไปละเก่งเกินไปนะสิงโต เกินไปจริงๆอ่ะดอกสุดท้ายแล้วล่ะ เกินเกินสิงโตเกินเบอร์หลบเกินเบอร์ นี่เขาเรียกว่าหลบเกินเบอร์ อ่ะหอดอกแรกก็สิงโตเลยแล้วกัน <laughs> ชีวิตนี้สิงโตสองรอบติด แปลกๆละแปลกๆละสามรอบไปดิสิงโตอ่ะ สิงโตสองตา ขอให้ขอขอมาก็จัดให้เลยสิงโตสามรอบไปมีที่ไหนบ้างวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อยตามท้องเรื่องอืมก็ดูเอาเองแล้วกันนะทุกคน พอละกูพอละ กูไม่เล่นกับมึงละ เบียดให้มันหมดหมดไปซะ โอเคทุกคนตามนั้นโดนสิงโตทั้งวันวันนี้หลบเก่งเหลือเกิน โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม Roma X ของค่าย jili ก็โดนตามระเบียบสลับฟันปลาวันนี้ไม่ได้เรื่องว่ะต้องเดินทางสายกลางแบบเมื่อวานถึงจะได้เรื่อง ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามไว้ช่องเฮียหมี พาวาร์ป v สาม ด้วยแล้วกันนะทุกคนวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่วัยรุ่น